อดีตภรรยาแฉนักร้องกอไก่ เอี่ยวพนันบอลกู้นอกระบบหนี้สินหลักล้าน จากกรณีที่มีเพจดังออกมาแฉนักร้องดังกอไก่ ติดพนันหนัก กู้เงินนอกระบบกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นหนี้หลายล้าน ซ้ำมา อดีตภรรยายังต้องช่วยตามล้างหนี้ แต่ก็ยังไม่พอ ต้องไปยืมเงินแฟนคลับ งานนี้หวยไปออกที่โก้บีมิกซ์ อาม ณัชชกมล อดีตภรรยาของโก้ได้เปิดใจครั้งแรกในรายการคุยแซ่บโชว์ ยอมรับเพจดังโพสต์ก็คือสามีของเธอจริงๆ จุดเริ่มต้นอามบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่ที่คบ เขามีหนี้สินส่วนหนึ่งเราก็โอเครับทราบ เป็นหนี้ถ้าไม่สร้างเพิ่มเราก็มีโอกาสช่วยกันผ่อนจ่าย ไม่เกินสองปีก็น่าจะหมด หนี้ประมาณสี่ล้าน แต่เราไม่มั่นใจว่าสี่ล้านหรือมากกว่านั้น รู้ว่าเป็นหนี้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังแต่งงานก็มีมาอีกเรื่อยๆ พอท้องก็มีเรื่องหนี้เข้ามา อามยอมรับว่าเป็นหนี้จากการที่เขาติดพนันบอลทั้งหมด เขาก็พยายามทำงาน แล้วก็มายืมเงินเราไปเปิดร้าน จริงๆแล้วเขาก็มีแพลนที่จะเปิดร้านตั้งแต่ก่อนคบเราแล้ว แต่ก็ไม่เปิดสักทีเราก็ให้เงินไปช่วย เพราะว่าอยากให้เขาได้เปิดร้านอาหาร เขาบอกว่าขอยืม เดี๋ยวก็จะคืนประมาณ หนึ่งจุดแปด แสนบาท ตอนนี้ยังไม่ได้เงินคืนทั้งที่ร้านก็มียอดขายตลอด หนี้สินตอนนี้ของฝ่ายชายเราแล้วก็ลูกไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อยากบอกคนดูว่าอย่าไปเล่นเลย เพราะว่ามีผลกระทบตามมาเยอะทั้งตัวคุณเองและครอบครัวและคนรอบตัวคุณ